สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ โอ้ วันนี้ตามดั้มกรีนมาครับ โอ้โห มาวิ่งถึงอะไรเนี่ย บ้านบาท โอ้ อะไร บ้านไหน นี่อยู่โคกเพชรนะครับ บ้านโคกเพชร โอ้โห เขาไปเทไกลจังเลย เราจะตามไปดูว่าเขาไปค้นอยู่ไหน ป๊าด คือแล่นไกล ดั้มกรีน ดั้มกรีน โค้งไปนี่ครับ โอ้ กูรู มานี่ได้ไงเนี่ย ฮะ โอ้ มาแต่ไหน ผ่านไปแล้ว มาแต่ไหนเนี่ย หือ อู้ รถเหมือนตะตุงยังเลยนั่นน่ะ คันนั้นน่ะ ใช่รถตะตุงไหม วีโก้คันนี้น่ะ คล้ายๆ แต่ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ครับ โอ้โห เราเข้าไปได้ไหมเนี่ยพี่น้อง เราเข้าไปได้ไหม ผมอยากเข้าไปข้างในจังเลย ป๊าด ทาง นี่นะครับ เขาหลบกันยังไงเนี่ย ผมลงไปได้ไหมนี่ ผมลงไปได้ไหม เขาลงตรงนี้เลยครับ เขาลงได้เราก็ต้องลงได้วะ เขาลงได้เราต้องลงได้ โอ้ สบาย <laughs> ผมมาเอาดินครับ เสี่ยเกาะมาวิ่งไกลจังเลยครับ ไหนสามช่าใส่หน่อยดิ ก็จะสะทกสะท้านไหม <laughs> เขาจะตอบกลับไหมเนี่ย <laughs> โอ้ เสี่ยดีก็มาครับ เสี่ยดี โอ้ มาวิ่งนี่นี่เอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไป อู้ ข้างในมีที่หลบรถไหม เดี๋ยวผมจอดนี่ก็ได้มั้ง เนาะ ผมจอดนี่แหละ ไป เดี๋ยวผมลงไปก่อน โอ้ เป็นไรอีก ติดบ่ โอ้ ขุดตรงนี้นี่เอง ตามเสี่ยเกาะมาถึงจะเจอครับ โอ้ ไปแล้ว พินบิวตี้ สวัสดีครับ โอ้ งานเยอะแท้ เปิดงานก็เยอะเลยเนาะ กี่ร้อยกี่พันเที่ยวนี่
1,000 กว่าเที่ยว
เออ อันนี้ขุดกี่ไร่ครับเนี่ย
นี่เลยหลัก
ไร่หนึ่งได้ไหม
ประมาณนั้น แต่ลงไปเรื่อยลงมา
ใช่ไหม อ๋อ
โอ้ รถไฟมันอีกเดี๋ยวรอยชัก
เป็นไร
โหลด
มันโหลดอยู่นี่
ถ้ามาก่อนคลายน้ำมันเที่ยวหนึ่ง
เออ
พอทำงานมันก็โหลด
โอ้ โหลดจริงเลยเนาะ
ไม่ได้ ได้อยู่ครับ
ช่างมาแล้วบอก อันนี้เปิดฤดูกาลแรกเลยใช่ไหม เสี่ยเปาจัดหนักเลย 1,000 เที่ยวเลยครับ
<laughs>
ฮะ
เป็นไงไม่กด
เพิ่งวางเครื่องเสร็จ ออกทำงานแล้ว
นี่ไม่พอแล้วนี่ พันกว่าแล้วนะ
เทงานแปลงบ่พี่
งานแปลง 600 เที่ยว งานแปลง 600 เที่ยว
โอ้ ไม่ใช่อยู่นี่เป็นเดือนเลยบ่ ใช่ไหม
ใช่ กลับแล้ว ผมตุ้มให้
<laughs>
ผมตุ้มด้วย ไม่ให้รถกลับหรอก
เดี๋ยวไม่ให้รถกลับบ่ <laughs> เสี่ยเปาดึงตัวมาครับ ได้จังหวะพอดีเลย
เมื่อวานตักกันไปไหน
มันเพิ่งโหลดวันนี้นี่
อากาศร้อน
โอ้
เมื่อวานมันไม่ร้อนเลย
ได้คนละกี่เที่ยวพี่
เมื่อวานอ่ะ ประมาณ 20 กว่า
คนละ 20 กว่าเลยนะ โอ้ ขุดเร็วเถอะ ผมก็ว่าวิ่งไกลอยู่เลยไกลไหม
ไกล
เด็ก
วิ่งง่ายมันเป็นลำยาง
โอ้ใช่ไหม
ง่ายกลางเลย
เนาะ ได้คนละ20เที่ยวก็โอเคแล้วเนาะ
ไปกินกันไป
ครับ ผู้ลมแรงลมแรง เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ก็โหลดนิดนึงนะ ไม่เป็นไรครับใช้งานปกติ เจ๊ก็ มาอักสักอยู่นี่นี่เอง อ้าวดับ คือขับรถดับ ขับนิ่มเลย ไปแล้วครับ ขับรถนิ่มมาก เดี๋ยวพามาดู เป็นยังไง
ไปแรงดูเลย เบาเล่าเลย ได้ ปั๊บแล้วไปรับแบบ
แต่ว่ามันโหลด
เกินเลยฮะไม่เกินเลย เฮ้ย เติมมัน ลงโลกอย่างกับปั๊มเลย เจ้าหน้าเป็นครับ การแบบ
มันเกี่ยวอะไรพี่มันเกี่ยวกับปั๊มหมดเลยเกี่ยวอะไร
ปั๊มไอ้ตัวกาวนามัน
อ๋อ
เวลามันต้องคือธรรมดากาวนามันจะถือปื้ดเลย
ครับ แต่ว่ามันเพิ่งโหลดวันนี้ครับ
ไอ้หนึ่งเลยนี่ใช่
ให้ไปดู
เขาจะแปลมาเว้ย
มีปัญหาครับ โอ้ ดินเยอะ แกบอกว่าดินแค่นี้ไม่พอนะ ดินแค่นี้ไม่พอ 1,000 เที่ยวครับ สุดยอด นี่ครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ